นะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับห่างหายไปนานนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องจะมาแนะนำท่านผู้ชมให้ รู้ถึงวิธีการนับกล่องใหม่นะครับ คือมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ หรือจริงๆมันมีแอปมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแม่นเหมือน ในเว็บหรือเปล่านะครับ พอดีได้ ลิงก์จากพี่ๆแคนบังไฟมานะครับ ว่ามีเว็บเว็บหนึ่งสามารถ tracking นะครับกล่องนะครับจำได้ไหมครับ สมัยก่อนที่ผมเอามาทำให้ดูเป็น Excel นะครับแบบนั้นแต่ต้องนับเองนะครับ แต่ว่าอันนี้เราสามารถใส่ ID ของเราเข้าไปนะครับในเว็บไซต์แล้วก็สามารถดูได้ว่าเราได้กล่องอะไรยังไง ซึ่งนะครับผมลองดูแล้วนะครับ ใน cycle ของผมนะครับ มันจะเป็น กล่องแต่จริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาให้ดูว่าเล่นแล้วได้กล่องนี้เลยนะครับ คือกล่อง Magical Chest ผมเล่นไว้ผมเหลืออยู่ประมาณ 5 กล่องนี่แหละ แล้วก็ลืมกด refresh นะครับ ผมก็นึกว่าตัวเองเหลือ 5 กล่องเหมือนเดิมก็เลยเล่นเล่นไป สุดท้ายนะครับมันออกมา <laughs> drop Magical Chest ก่อนก็เลยประมาณว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็เลยได้กล่องนี้มาก่อนอ่ะนะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาที่player profile นะครับก็คือ player ก็คือของเรานั่นแหละนะครับแล้วก็ดูส่วนนี้นะครับ ส่วนใต้ชื่อเรามันจะมี รหัสอยู่ชุดหนึ่งนะครับ เป็น tag ID ของเรานั่นเองนะครับ ให้เรา จำไว้นะครับ หรือไม่ก็ถ่ายรูป capture ไว้ หรือไม่ก็จดลงกระดาษนะครับ ง่ายสุดนะครับ ก็นี่แหละครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 28 RQ อะไรพวกนี้นะครับ ให้จำไว้นะครับ แล้วก็นะครับ เข้ามานี่เลยนะครับ มาที่ หน้าจอ นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าเว็บไซต์นะเอาตอนนี้ผมเข้าไปแล้ว ผมเข้าให้ดูใหม่ดีกว่านะครับ ก็ ชื่อเว็บไซต์นะครับ เป็นเบราว์เซอร์นะครับ มันเป็นเบราว์เซอร์นะ ผมไม่ได้เข้าแอปนะครับ ใครอยากลองโหลดแอปก็โหลดได้นะครับ ในโทรศัพท์ก็เข้าได้เหมือนกันนะ ก็เข้าของใครของมันนะครับ ใคร iOS ก็ Safari นะครับ Android ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะ Google นะครับ อะไรประมาณนั้น ชื่อเว็บไซต์ก็คือนะครับ Starfire พร่ำเยอะนะครับ โอเคนะครับ พูดเยอะ อ่ะ โอเคนะครับ Starfire นะครับ แต่ว่าจุดมันจะอยู่ตรงกลางของ FI กับ RE นะครับ ให้จำว่า Starfire แล้วกันจะได้จำได้นะครับ ก็เป็น FI จุดนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ RE Enter เข้าไปนะครับ ปึงอ่ะหน้าเว็บที่ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้จะมี ปุ่มไม่ใช่ปุ่มนะครับ เป็นช่องว่างให้เราใส่ ID นะครับ มันจะเขียนว่า player ID tag นะครับ คืออะไรนะครับ คืออันที่ผมให้ท่านผู้ชมได้จำกันตะกี้นะครับผมขออนุญาตเปิดรูปของผมขึ้นมาก่อนนะครับ ที่ผมเซฟไว้ตะกี้นะฮะ พังขึ้นมานะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ใต้ชื่อตัวละครผมนะครับ Game Addict ก็ใส่เข้าไปนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับผมเลื่อนกลับแล้วนะ โอเคนะครับ จะได้ไม่หาย เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ 28นะอันนี้คือของผมนะ แล้วก็ RQ นะครับC นะครับ 9 นะครับ RV โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่ม Track My Stat นะครับ แบบนี้นะฮะ เครื่องมันก็จะประมวลผลนะครับ ใครเน็ตช้าก็รอนานหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ไม่ต้องเอา ID ผมไปใส่นะ เอา ID ของคุณเองไปใส่นะครับ อันนี้ ID ผมนะครับ เฮ้ย นานจัง โอเคนะครับ เข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เลื่อนช่องใหม่นะครับ โอเคนะครับ จะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งดูตรงไหนนะครับ ดูตรงไหน นี่ปุ่มนี้เลยทำให้ผมไม่ได้มาเล่นแล้วก็drop กล่อง Magical Chest ให้ดูนะครับ ผมลืมอัปเดตนะครับ เวลาที่เราเข้ามาหน้าเบราว์เซอร์นี้แล้วก็ล็อกอินนะครับ ให้เรากด refresh ตรงนี้ก่อน มันจะขึ้นอัปเดตกล่องให้เรานะครับ ซึ่งกล่องที่หมุนวนอยู่ตรงนี้ผมเอาเมาส์หมุนหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ มันควรจะเป็นกล่อง Magical Chest นะครับ และกล่องต่อไปจะเป็นSilver แล้วก็กล่องทองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ มันดีกว่าแต่ก่อนยังไงครับ มันดีตรงที่เราไม่ต้องมานั่งนับกล่องนะครับ ไม่ต้องมานั่งนับกล่องใหม่ แล้วก็ตรงนี้ครับไฮไลท์เลยนะครับ เราสามารถมาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับ tab bar ที่จะเป็นนะครับ แต่ว่านะครับคือใน list นี้จะไม่มีพวกกล่องที่มันเป็นกล่องพิเศษนะครับ ทีนี้เว็บมันบอกว่านะครับในช่องที่มัน track stat ผมเนี่ยมันบอกว่าผมจะได้กล่อง Super Magical Chest อันนี้ตื่นเต้นกว่านะครับ คือ Magical ได้บ่อยนะครับ มันก็ตาม cycle ของมันนะครับ ไม่เกี่ยว กล่องต่อไปผมต้องได้กล่องเงินนะครับ แล้วก็อีก 19 กล่องตรงนี้นะครับ ผมจะได้ Super Magical Chest มาดูกันว่ามันจะแม่นไหม ถ้าผมเล่นผมก็จะตรงนี้เหลือ 18 นะครับ อะไรประมาณนั้น เล่นไป 1 2 3 4 5 กล่องนะครับ ซึ่งลำดับที่ 19 อยู่ในนี้มันเป็นกล่อง Silver นะครับ แต่ว่ามันบอกว่าผมจะได้กล่อง Super Magical นะครับ คือกล่องใหญ่นะครับ แทนกล่อง Silver นะครับ ในลำดับที่ 19 ที่จะถึง เดี๋ยวคลิปนี้เอาวิธีทำไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองดูกันว่า ถ้ากล่องที่ 19 เป็น Super Magical ผมว่าเว็บนี้ work ครับนะครับ เดี๋ยวลองโหลดแอปมาดู แต่ตอนนี้ใช้เว็บไซต์ไปก่อนนะครับ มาดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง มันก็จะบอกเรานะครับว่าเราใช้ deck อะไรไปล่าสุด แล้วก็ <laughs> กราฟิกโอ้นี่วิ่งอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้คือถ้วยนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ มีถ้วย มี arena มีเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็ stat ทั้งหมดนะครับ โอ้ชนะ 52%เองเนี่ยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวก clan นะครับ clan deck อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ ก็คือมันจะมีนี่อยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ คือ popular deck นะครับ มันจะบอก deck ที่คนใช้เยอะนะครับ ก็คือ deck ใช้เยอะ คือมันดีนั่นแหละนะครับ ก็ลองไปกดดูกัน ตอนนี้เน็ตผมเป็นอะไรเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี deck ที่เป็น deck ยอดนิยมเลยนะครับ ที่เขาใช้แข่งกันใช้เล่นกันนะครับ ในโหมด normal นะครับ หรือเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรก็ช่างนะครับ เขาจะเอาไว้เล่นกัน ก็จะมีชื่อ นี่ลาวาลูนนะครับ ที่เขาฮิตๆกันก็จะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ น้ำเท่าไหร่นะครับ deck Hog Cycle นะครับ นี่เป็น Hog Cycle นั้นข้างล่างนะครับ 2.6 นะครับถ้าเราอยากลองก็ลองก๊อป deck พวกนี้ไปเล่นดูนะฮะ ก็มี deck แนะนำอยู่ข้างในเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ Mortar Rocket ก็มีนะครับ deck Mortar โอเค อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับสำหรับ เว็บไซต์นี้นะครับ Starfi นะครับ ผมว่าดีสุดคืออันนี้ครับไฮไลท์เลยนะครับ ถ้าแม่นนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ไม่ต้องนับกล่องเองเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราเข้ามานะครับ หน้าเว็บไซต์ เอาใหม่นะ Star นะครับ โอเค Starfi นะครับ starfi.re นะครับ เติมปิดอันเก่าไปก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันขึ้นให้เข้าหรือเปล่านะครับ ก็ให้คุณใส่ ตัว รหัสนะครับ แท็ก Player ID ของคุณเข้าไปนะครับ ตอนนี้ <laughs> เน็ตเน่าแล้ว จ่ายค่าเน็ตก็จ่ายอยู่นะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับ คงฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำตัว เว็บไซต์นับกล่องดีๆนะครับ ก็ลองดูว่าใครจะโชคดีได้กล่อง ที่หวังไว้เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปเช็คดูนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ